เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน วันนี้กับรอบค่ำข่าวแรกครับมากันที่ข่าวลือก่อนหน้าที่ว่ากันว่าแมนยูไนเต็ดต้องการดึงตัวกาเบรียลบาร์บอซ่ากองหน้าตัวเก่งจากฟลาเมงโกเข้ามาร่วมทีมช่วงตลาดมกราคมนี้ และก็พร้อมจะแนบตัวอันโตนีกับฟลาเมงโกยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นอย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางมาโกบลัส ซี อี โอ ของฟลาเมงโกนะครับก็ได้ออกมาตอบกลับข่าวลือดังกล่าวว่าโอกาสกับดีลนี้แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับพวกเขาไม่สนใจกับดีลการแลกตัวกับอันโตนี่ในช่วงตลาดมกราคมนี้มาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของคอร์ดออฟไซด์โดยจากรายงานนะครับระบุว่าสโมสรนิสอาจจะพร้อมปล่อยกองหลังตัวเก่งอย่างชองแคลร์โตดิโบในช่วงตลาดมกราคมนี้หากว่าได้ค่าตัวตามที่ตั้งไว้คือ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ครับโดยในฝั่งของแมนยูไนเต็ดเรานะครับก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจกองหลังวัยยี่สิบสามปีรายนี้อย่างจริงจังและก็อาจจะมีการยื่นข้อเสนอในช่วงตลาดมกราคมนี้โดยมีเซอร์จิมแรดคลิฟที่ว่ากันว่าจะเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของสโมสรประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแกนนำหลักด้วยครับข่าวต่อมาครับกับเรื่องของอเลฮันโดกานาโชกันบ้างโดยจากประกาศล่าสุดของทาง เอฟ เอ นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทัพปีศาจแดงเราเมื่อทาง เอฟ เอ นะครับมีมติแล้วว่าจะไม่ลงโทษแบนอเลฮันโดกานาโชจากเหตุการณ์ที่เจ้าตัวน่ะไปโพสต์รูปภาพฉลองชัยชนะหลังเกม ยู ซี แอล กับโคเปนเฮเกนในช่วงกลางสัปดาห์ก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งกับภาพดังกล่าวก็มีอิโมจิรูปกอริลลาอยู่สองตัวอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็มีการยืนยันแล้วครับว่าตัวกานาโชจะไม่ถูกดำเนินการใดๆจากทาง เอฟ เอ เป็นที่แน่นอนแล้วครับมาที่ข่าวต่อไปกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากก่อนลงสนามเจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กในศึก ยู ซี แอล คืนนี้กันครับซึ่งเทนฮากได้ยอมรับว่ามาคัสแรดฟอร์ดที่พลาดลงสนามในเกมลีกที่ผ่านมากับฟูลแลมในเกมคืนนี้กับโคเปนเฮเกนตัวแรดฟอร์ดจะกลับมาลงสนามได้แล้วครับนอกจากนี้ก็ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของสองนักเตะสำคัญอย่างคาเซมิโร่และก็ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับว่าจะพร้อมกลับมาลงสนามช่วยทีมได้เมื่อไหร่ทั้งนี้เอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเล่นให้กับเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณเชื่อผมสิเขาทำงานอย่างหนักมากในช่วงฝึกซ้อมเพื่อจะเรียกฟอร์มเดิมกลับมาให้ได้และในเกมคืนนี้กับโคเปนเฮเกนเขาจะพร้อมลงสนามให้กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาการบาดเจ็บของสามนักเตะคนสำคัญของเราอย่างลุคชอ คาเซมิโร่และก็ลิซันโดรมาร์ติเนสสำหรับลุคชอผมมีกำหนดการอยู่แล้วแต่มันก็คาดเดาได้ค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่าเขาน่ะมีการทรุดระหว่างช่วงพักฟื้นร่างกายดังนั้นผมจะต้องย้อนกลับไปดูว่ามีปัญหาบางอย่างอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่าส่วนคาเซมิโร่กับมาร์ติเนสผมคาดว่ามีการบาดเจ็บรุนแรงและผมก็ไม่มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาก่อนคริสต์มาสด้วยซ้ำอาการบาดเจ็บของทั้งคู่ต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์ทีเดียว หลังจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อโดยได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของแอนโทนีในซีซั่นนี้ที่ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาช่วยทีมได้แถมในช่วงหลังก็โดนแฟนบอลของกองทัพปีศาจแดงออกมาโจมตีหนักนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยทั้งนี้เอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงกรณีของแอนโทนีว่า เขาต้องออกจากทีมไปกว่า สอง สัปดาห์จากเรื่องราวของเขา ซึ่งมันก็ทำให้จังหวะการเล่นของเขาต้องชะงักลง เขามีช่วงปรีซีซั่นที่ดีเลยนะ แต่มันก็ต้องหยุดลง ด้วยกับในตอนนี้แล้วเขาต้องเรียกฟอร์มที่ดีกลับคืนมาอีกครั้งให้ได้ ซึ่งมันก็เป็นงานหนักนะ แต่เขาก็ต้องทำให้ได้ หลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อนะครับถึงปัญหาปืนฝืดในช่วงนี้ของรัสมุสฮอยลุน ซึ่งเอริค เทนฮากก็ยอมรับว่ามีการติวเข้มกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าเขาเข้าใจดีนะกับความยากลำบากในการที่ทีมจะสร้างโอกาสให้กับเขา แต่แน่นอนว่าเราเองก็ได้คุยกับเขาไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าเขายังเป็นแค่นักเตะอายุน้อยคนหนึ่ง แต่เขาก็เป็นคนที่ฉลาดมาก และก็เข้าใจสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ณเวลานี้ เขาเองต้องการจะทำประตู และเขาเองก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากด้วย เขาทำงานหนัก เขาซ้อมหนัก และก็ทำได้ดีมาโดยตลอด เรามาต่อที่ทัศนะของพอล สโคลตำนานกองกลางของสโมสรนะครับ ซึ่งสโคลได้ออกมายอมรับว่ามีโอกาสน้อยที่แมนยูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ได้ และหากให้เขาต้องลงเดิมพันเขาก็คงจะไม่เลือกให้แมนยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบเช่นกันครับโดยพอล สโคลได้ให้ทัศนะถึงเรื่องดังกล่าวผ่านทาง ที เอ็น ที Sport ว่าหากผมเป็นเซียนพนันนะผมคงต้องบอกว่าไม่อย่างแน่นอน ผมไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ในปีก่อนพวกเขาแสดงเห็นว่าพวกเขาอ่อนแอมากแค่ไหนในเกมเยือนคุณคิดถึงเกมเยือนเซบีย่าเมื่อซีซั่นก่อนในเกมยูโรปาลีกนั่นแหละคือบรรยากาศที่สุดยอดมากๆมันมีความเข้มข้นและก็มีความเป็นคู่แข่งกันสูงสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดพังทลายพวกเขาไม่สามารถรับมือกับบรรยากาศแบบนั้นได้กับเรื่องนี้มันทำให้ผมกังวลไม่น้อยนะเรื่องการไปเยือนโคเปนเฮเกนในคืนนี้ถึงแม้ว่าโคเปนเฮเกนจะไม่ใช่ทีมชั้นยอดก็ตามแต่พวกเขาก็เล่นอย่างเป็นระบบผมไม่รู้เหมือนกันว่าทีมจะมีคาแรคเตอร์และก็ความเป็นนักสู้ในการรับมือกับบรรยากาศแบบนี้ได้มากมายแค่ไหนการไปเยือนโคเปนเฮเกนเป็นเรื่องยากอยู่แล้วซึ่งอาจจะบอกได้ว่าเกมเยือนในบอลยุโรปเนี่ยมันก็หนักทั้งหมดนั่นแหละหากว่าทีมเจ้าบ้านทำให้บรรยากาศในสนามเป็นศัตรูสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วแล้วก็สิ่งแรกที่น่ากังวลก็คือความเปราะบางของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะสามารถรับมือกับมันได้มากแค่ไหนหรือว่าหัวจิตหัวใจกระเจิงไปหมดภายใต้ความกดดันเหล่านั้นมาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของเดนิเอล สเตอร์ริชอดีตศูนย์หน้าของทั้งลิเวอร์พูลและก็เชลซีซึ่งสเตอร์ริชนะครับได้ออกมาให้คำชี้แนะกับรัสมุสฮอยลุนว่าต้องเริ่มสื่อสารกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นกว่าเดิมครับเพื่อช่วยตัวเขานั้นกลับมายิงประตูได้อีกครั้งหลังจากจนถึงตอนนี้ตัวฮอยลุนทำได้แค่สามประตูเท่านั้นหลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแถมในเกมลีกยังไม่สามารถส่องประตูได้แม้แต่ลูกเดียวด้วยครับโดยเดนิเอล สเตอร์ริชได้ทัศนะถึงรัสมุสฮอยลุนเอาไว้ว่าสำหรับผมนะคิดว่าสิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงก็คือฮอยลุนต้องมีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นเพื่อทำให้พวกเขานะรู้ว่าเขาชอบอะไรและถึงแม้ว่าเอริกนะจะมีไอเดียในหัวของเขาว่าอยากจะให้ฮอยลุนนั้นเล่นอย่างไรแต่ท้ายสุดแล้วเขาเองก็คือโปรเจกต์นั่นแหละและตอนนี้โปรเจกต์ในการปั้นรัสมุสฮอยลุนก็ยังไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นแค่หัวข้อเท่านั้นซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์เมื่อเขาได้โอกาสเขาพยายามที่จะโชว์ออกมาว่าตัวเองมีความสามารถในการยิงประตูให้กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่บางทีฮอยลุนอาจใช้เวลามากเกินไปในการไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งเขาต้องสร้างสิ่งต่างๆด้วยตัวเองพยายามยิงประตูเองซึ่งในช่วงเวลาเหล่านั้นมันกลับยิงประตูหรือว่าทำอะไรได้ไม่มากมายนัก เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่านะครับซึ่งเขาก็ได้ออกมายอมรับว่าเขานั้นมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมกับอดีตยอดนายทวารของเราอย่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์สมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนอกจากนี้ตัวฟานเดอร์ซาร์ก็ให้คำแนะนำโอนาน่ามาโดยตลอดนะครับในช่วงที่เขานะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแรกๆโดยอังเดรโอนาน่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าแน่นอนเลยว่าผมมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ผมได้คุยกับเขาตอนที่ผมได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับเขาแต่ในตอนนี้เขากำลังไปได้สวยนะเขามี impact ต่อผมอย่างมากผมอยู่กับเขาตอนอยู่ที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมด้วยกันเราซ้อมด้วยกันในบางครั้งเขาให้คำแนะนำผมเยอะมากเลยล่ะผมมีความสุขตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งระหว่างเกมและก็ตอนจบเกมเขาแนะนำผมหลายอย่างเลยล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผมทำผิดพลาดเขาจะตรงดิ่งเข้ามาในห้องแต่งตัวหรือว่าในสนามซ้อมพูดคุยกับผมเขาช่วยผมสร้างบุคลิกแบบนี้ขึ้นมาผมรู้สึกขอบคุณเขาอยู่เสมอ เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะจากอดีตยอดกองหน้าอย่างอาลันเชียเรอร์นะครับซึ่งเขาได้ออกมาตำหนิมาคัสแรดฟอร์ดหลังจากที่มีข่าวลือมาว่าแรดฟอร์ดออกไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองไปถึงสามประตูต่อศูนย์โดยเชียเรอร์ระบุเลยนะครับว่านี่คือเรื่องที่โง่เง่ามากของแรดฟอร์ดที่ทำลงไปครับทั้งนี้อลันเชียเรอร์ได้ให้ทัศนะกับเรื่องดังกล่าวว่ามีหลายครั้งที่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับผมเมื่อตอนที่มีแผนที่จะไปทานอาหารหลังจบเกมแต่หลังจากที่เราแพ้ในคืนวันเสาร์ผมก็พูดว่าผมไม่สามารถออกไปไหนได้ผมจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นคุณไม่สามารถเข้าไปในเมืองเพื่อไปยังไนท์คลับในตอนที่คุณโดนถล่มถึงสามต่อศูนย์จากเพื่อนบ้านของคุณคุณทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดมันไม่ได้เลยมันโง่มากและเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากของมาคัสแรดฟอร์ดที่ทำลงไปไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของคุณหรือไม่ก็ตามคุณไม่สามารถออกไปข้างนอกหลังจากจบเกมการแข่งขันแบบนั้นได้แต่ถ้าเป็นอาหารค่ำนะอาจแตกต่างออกไปนะถ้าคุณจะออกไปทานข้าวนอกบ้านก็อาจจะต้องใช้ข้ออ้างที่ว่าไปกับแฟนสาวหรือว่าไปกับใครสักคนแบบนั้นแต่ถ้าไปไนท์คลับเนี่ยผมว่ามันโง่มากจริงๆหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม